สวัสดีครับ ผมไบร์ทจาก Asayhi Channel ครับ วันนี้มา preview นะครับไมค์ wireless สองต่อ หนึ่ง เป็นไมค์คลื่น UHF นะครับ ที่เป็นโมเดลตัวเหมือนเดิมเหมือนตัว UWmic สิบสอง นะครับ ตัวนี้คือ Saramonic UWmic สิบสอง Mini เหมือนตัวพี่เลย UWmic สิบสอง ตัวใหญ่ แต่เล็กลง เบาลง พกง่ายขึ้น สเปคเหมือนเดิม หน้าตากล่องให้มาเป็นแบบนี้ มันเป็นคลื่น UHF นะครับ ติดมนุษย์ได้ สอง คนนะครับ สอง พิธีกรเป็นแบบ สอง ต่อ หนึ่ง นะครับ หนึ่ง ตัวรับ สอง ตัวส่ง ติดกล้องตัวเดียวจบนะครับ ตัวไมค์อยู่ตรงนี้จะสังเกตว่าขนาดมันเล็กลงทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเคยดูรีวิวตัวเก่าของผมเนี่ย ถ้าเทียบกับ UWmic สิบสอง ตัวปกติเนี่ย กระทั่งตัวรับตัวส่งเนี่ยเท่ากันหมดนะครับ แล้วพอมาเป็นตัวมินิเนี่ยทุกอย่างเล็กลงหมดเบาลงหมดนะครับ แต่แน่นอนแบตเตอรี่ก็จะใช้ได้น้อยลงด้วยนะครับ ตัวนี้ตัวส่งเนี่ยใช้ได้ประมาณ ห้า ชั่วโมงครับ ตัวรับก็ได้ประมาณ หกเจ็ด ชั่วโมง เดี๋ยวผมไปทดสอบให้ดู เหมือนเดิมมีหน้าจอบอก status นะครับ พอร์ตไมค์ in พอร์ต line in พอร์ตหูฟัง line out ครบเหมือนเดิม ตัวรับสัญญาณนะครับของตัวรับเนี่ยหักได้นะครับ หักเก็บเข้ากระเป๋าได้หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา ใช้ง่ายเก็บง่ายพกง่าย เบาลงแล้วอะ แล้วก็ตัวนี้มันเป็นแบตเตอรี่ built-in อย่างที่บอกนะ ชาร์จด้วยพอร์ต ยู เอส บี Type C แค่นี้เลยนะครับ ข้างล่างก็จะเป็น hot shoe นะครับ เอาไว้ติดกับกล้องได้ ไอ้เจ้าตัวมินิตัวนี้นะครับ เป็นชุด Toolkit นะครับ เป็นชุด สอง ตัวส่งเนี่ย ราคาประกันศูนย์นะครับ สามารถหาซื้อได้ที่ร้าน Zoomcamera ราคาจะแพงกว่าตัวธรรมดานะครับ ตัวมินิเนี่ยแพงกว่าตัวธรรมดานะอยู่ประมาณพันหนึ่งนะครับ ตัวนี้อยู่ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ถ้าเป็นตัว WMic สิบสอง นะครับ อยู่ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ แต่เป็นตัวมินิเนี่ยแพงกว่าพันหนึ่งนะ โดยอัปเดตข้อมูลที่ผมได้มาก็คือใช้ชิปความแรงสัญญาณเท่าเดิม คุณภาพเสียงคุณภาพสัญญาณ ทุกอย่างเท่าเดิมหมด แต่ว่าใช้เทคโนโลยีใหม่ทำให้มันเล็กลงทำให้ทุกอย่างมันเบาขึ้นนะครับ body ก็เป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ แข็งแรงทนทาน เบาลงทุกอย่างเล็กลง และคลื่น UHF ที่ใช้นะครับ UHF ก็คือ Ultra High Frequency นะครับ ก็ถูกต้องตามที่กสทช.อนุญาต นี่หน้ากล่องเลยนะครับ ประกันศูนย์ The Digital เอส ซี เอ็ม นะครับ ประกันศูนย์ สอง ปีนะครับ นี่มีเขียนบอกนะครับ ถูกต้องตามที่กสทช.กำหนด โดยคลื่นที่ใช้ก็คือ หกเก้าสี่จุดสี่ เมกะเฮิรตซ์จนถึง เจ็ดร้อยสองจุดแปด เมกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็อีกช่วงนึงคือ เจ็ดสี่แปดจุดสอง จนถึง เจ็ดห้าเจ็ดจุดแปด เมกะเฮิรตซ์เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ ตรงนี้เขียน ที เอ็กซ์ mini บวก ที เอ็กซ์ mini บวก อาร์ เอ็กซ์ mini ทุกตัวมินิหมดเลยนะครับ เล็กลงทุกอย่าง ตาคุดสัญลักษณ์กสทช.ครบตัวรับตัวส่ง แบตเตอรี่ built-in เขียนบอกตรงนี้ สองพัน มิลลิแอมป์เทียบกับตัวเก่าให้ดูไวๆนะครับ นี่คือ Saramonic UWmic สิบสอง ตัวธรรมดานะครับ ตัว receiver ตัว transmitter ก็ตัวเท่านี้แหละนะครับ อ่ะ เอาตัวมินิมาส่อง ตัวมินิก็สั้นลงเตี้ยลงนะครับ อ่าแต่ว่าไม่ได้บางกว่าเดิมสักเท่าไหร่นะครับ หนาพอๆกัน สวิตช์ on off ของกรุ๊ป A กรุ๊ป B ตัวนี้หายไปนะครับ หายไปก็จะเหลือแต่เท่าที่ใช้ก็คือ Line out กับพอร์ตหูฟังนะครับ หน้าตาเหมือนกันหดลงทุกอย่าง และถ้าเกิดว่าเทียบกับตัวส่ง ตัวส่งจะเล็กน่ารักเลย เหลือแค่นี้เอง เสาเดียวนะครับ น่ารักมาก นี่คือตัวรับนะ แต่ว่าตัวส่งของ UWMic สิบสอง ก็เท่านี้แหละ อยู่ในมือเดียวแบบนี้นะครับ ไอชุดเนี้ย Kit สองเนี่ยราคา หมื่นแปดพันเก้าร้อย นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นชุด Kit หนึ่งนะครับ ก็คือ หนึ่ง ตัวรับ หนึ่ง ตัวส่งเนี่ย จะอยู่ที่ หมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ ประกันศูนย์สองปีนะครับ ที่ร้าน Zoomcamera ไปหาซื้อกันได้ แล้วก็ส่วนใครที่กำลังมองหาอุปกรณ์กล้องนะครับ ใช้ทำงานถ่ายภาพถ่ายวิดีโอนะครับ ราคาคุ้มสุดๆนะครับ ไปที่เดียวมีครบครบ มีของจริงให้ลองจับถ่ายเล่นครบทุกแบรนด์นะครับ ปลายเดือนนี้มีงาน Zoomcamera Fair ครั้งที่ สิบสี่ ครับ งานกล้องที่เกตเวย์เอกมัยครับ มาเจอกันครับ อ่ะ มาดูตัว receiver กันอีกนิดนึงนะครับ ตัวนี้หนักประมาณ สองร้อยสิบแปด กรัมนะครับ ไม่ได้หนักอะไรเลยนะครับ คือเบา มีแค่พอร์ต Line Out ตรงนี้แล้วก็พอร์ต Headphone แค่นั้นนะครับ ส่วนตัว Transmitter เนี่ยหนัก สองร้อยสิบเอ็ด กรัมนะครับ พอร์ต Mic In และพอร์ต Line In เนี่ยอันเดียวกันนะครับ ไปเปลี่ยนค่าเอาในเครื่อง รอบๆด้านไม่มีอะไร นี่สัญลักษณ์กสทช นะครับ แล้วก็ ยู เอส บี Type C ชาร์จแบต C ชาร์จแบตทั้งคู่เหมือนกันนะครับ ของแถมโคตรเยอะที่เขาให้มาเนี่ยแน่นอนเขาก็จะมีไมค์ลาวาเลียมาให้นะครับ สองตัว ไมค์ตัวนี้คือ Saramonic ตัว ดี เค สาม เอ เนี่ยมันเขียนอยู่ตรงนี้นะครับ ดี เค สาม เอ เห็นไหมนี่ ดี เค สาม เอ อันนี้เป็นไมค์ลาวาเลียคุณภาพสูงของ Saramonic นะครับ แถมมาให้ไม่ต้องซื้อ นี่ แถมมาให้ สองตัว อื่นๆในกล่องมีอะไรบ้าง อ่ะเดี๋ยวผมแกะออกมาให้ดูกันไวๆปึ๊บ อ่ะเป็น hard case แถมมาให้เหมือนเดิม hard case ตัวนี้กันน้ำกันฝุ่น กันละอองน้ำมาตรฐาน ไอ พี หกสิบเจ็ด นะครับ เวลาแกะก็แงะแงะมันออกมาปึ๊บ อ่า เปิดออกมาเป็นคู่มือแล้วก็ใบรับประกันสติกเกอร์นะครับ รองรับด้วยโฟม อ่า แล้วก็ของแถมก็คือโคตรเยอะเยอะแบบผมเยอะจนขี้เกียจแกะ อ่ะมีอะไรบ้าง ไมค์ผมแกะออกมาแล้วนะ ผมฉีกเลยแล้วกัน <laughs> ผมขี้เกียจเก็บละ อ่ะ อันนี้สายนะครับ ชาร์จ ยู เอส บี Type C C to A A to C เป็น Gold Plate นะครับ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ธรรมดาเป็นสายชาร์จ Gold Plate Gold Plate เคลือบเพื่อป้องกันคราบออกไซด์นะครับ ให้มาดีเลย ส่วนนี้มีคลิปหนีบ โอ้โห โอ้โห ครบ ครบมาก อ่ะ อีกถุงหนึ่งนะครับ คลิปหนีบไมค์ลาวาเลียนะครับ สองอัน แล้วก็มี windscreen สองอัน แล้วก็มีที่รัดสายนะครับ Velcro ตีนตุ๊กแกเล็กๆของ Saramonic อีกถุงหนึ่งก็ ยู เอส บี Type C to A เหมือนกันนะครับ ให้มา สองอัน เนี่ยสายชาร์จนะครับ แต่ว่าผมมีเต็มบ้านละงั้นกองไว้ก่อนนะ มีอีกอันหนึ่งครับ <laughs> ครบเลย อ่ะสามตัวนะครับ สามตัว สายชาร์จทั้งหมด สามตัวครบ แน่นอนคลาสสิกนะครับ Saramonic แถมอยู่แล้วก็คือมีสายต่อ สามจุดห้า มิล to เอ็กซ์ แอล อาร์ มาให้ด้วยนะครับ แยกออกเป็น สอง เส้นนะครับ ซ้ายขวา แอล อาร์ เพราะว่ามันสามารถรับเสียงเป็นสเตอริโอได้นะครับ สเตอริโอคือรับเสียงซ้ายขวา mono คือเสียงซ้ายเสียงขวาเท่ากัน แต่นี่แยกได้นะครับ เอาไปต่อเข้ากับตัว mixer interface อะไรก็แยกเสียงซ้ายขวาปรับได้ ไมค์ซ้ายไมค์ขวา หรือจะปรับเป็น mono ก็ได้นะ ปรับได้ในตัวไมค์เลยนะครับ แถมมาหมดอะอ่ะแล้วนี่โคตรเยอะ windscreen windshield กันลม ให้มา สี่ ตัว ไมค์มี สอง ให้มา สี่ อย่างคุ้ม สุดท้ายสายแจ็ค สามจุดห้า มิล to สามจุดห้า มิลที่เป็น ที อาร์ เอส to ที อาร์ เอส นะครับ ไอตัวนี้เป็นตัวล็อก ไอตัวนี้ไปเสียบเข้ากับกล้องนะครับ จริงๆมันจะสลับก็ได้แหละนะ แต่นี่เขาทำเป็นทำเป็นหัวล็อกมาให้ แล้วกล่องตรงนี้เขาทำดีขึ้นนะครับ คือตรงนี้เป็นกำมะหยี่เลยดูดิ บุเป็นกำมะหยี่เลย ไม่ใช่กล่องกระดาษแบบกองแก๊งนะครับ แล้วดูข้างบน ข้างบนนี้ก็เป็นกำมะหยี่ เป็นลายรังผึ้งเลยนะครับ เออทำมาดีขึ้นเยอะ เคสกันน้ำนะครับ ขอบเนี่ยเป็นยางนะครับ ซีลยางเลยนะครับ ข้างบนนี้ก็ยางนะครับ ยางยางขอบยางนะครับ หัวไมค์ยังมีสำรองนะครับ เนี่ยสำรองตัวน้อยนะครับไอเนี้ยเป็นหัวไมค์ลาวาเลียสองตัว สำรองสุดจัด อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะประกอบเปิดใช้แล้วก็ต่อกล้องแล้วก็ให้ฟังเสียงนะครับ อย่างแรกก็คืออ่ะเอาตัวส่งมาสองตัว แล้วผมก็เสียบสายไมค์ลาวาเลียเข้าไปเลย ตัวส่งนะครับ เสียบสายไมค์ลาวาเลียเข้าไปที่ไมค์ in หมุนล็อกปึ๊บแบบนี้ ส่วนอีกตัวเนี่ยขอไม่เสียบนะครับ เพราะว่ามันจะเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ผมได้ accessory เสริมน่าสนใจมาตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าทำออกมาเพื่อไอ้เจ้า UWmic สิบสอง Mini เลยนะครับ มันคือตัวนี้ครับ Saramonic UWmic เอ็ม ทู นะครับ ไอตัว UwMic เอ็ม ทู ตัวนี้ก็คือเป็นไมค์น้อยแขนสั้นที่มันสามารถหักข้อไปหักข้อมาเพื่อปรับทิศทางการรับเสียงได้นะครับ เข้าตรงนี้เป็นแจ็ค สามจุดห้า มิล วิธีใช้ก็คือเสียบเข้ากับ UWmic สิบสอง ตรงนี้ปุ๊บอ่าก็จะเป็นไมค์ที่มีหัวเอเลี่ยนขึ้นมาหนึ่งหัว เวลาใช้ถ่ายเราก็ใช้ยื่นไปให้ลูกค้าอ่าเราอยากสัมภาษณ์ใครเราก็ยื่นไปให้ตรงนั้นนะครับทั้งหัวมันเป็นมันเป็นข้ออ่อนนะมันมันดัดไปดัดมาได้นะครับ แต่ดัดแรงนะผมก็กลัวมันจะขาดเหมือนกันไม่แน่ใจนะครับ เพิ่งจะเคยใช้นี่แหละ <laughs> น่ารักดีเนี่ยพอไปติดกับไอ้เจ้าตัวน้อยปุ๊บรู้สึกไม่คุกคาม รู้สึกน่ารัก นี่ไมค์น้อย แต่ตอนนี้มันเหมือนมีสองหนวดใช่ไหมเออไอ้ตรงนี้เป็นเสาสัญญาณนะครับ ดึงออกไม่ได้นะครับ ดึงออกไม่ได้ปรับไม่ได้ด้วย ทีนี้ตัวรับเนี่ยเราเอาแจ็ค สามจุดห้า มิลนะครับ เสียบเข้าที่พอร์ต out นะครับ พอร์ต out อยู่ตรงนี้เสียบเข้าไปปั๊บหมุน ล็อก ทีนี้ตัวที่หนึ่งครับ ผมลองเปิดตัวไมค์ดูก่อนนะครับ กดทั้งคู่เลยปื๊ดอ่าอ่ะเรียบร้อยเปิดมาแล้วนะครับ มีกรุ๊ป A กรุ๊ป B นะครับกรุ๊ป B เปิดอยู่นะครับ ตัวนี้กรุ๊ป B เปิดอยู่นะครับ กราฟเสียงก็จะเด้งๆนะครับ แล้วมาดูกัน Channel กรุ๊ป B นะครับ ผมเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ กดเซตค้างนะครับปุ๊บมีอะไรบ้าง ตอนนี้มันอยู่ที่ Channel หนึ่งนะ เจ็ดสี่ แปดจุดหกหนึ่งห้า นะครับ มีกี่ Channel ศูนย์หนึ่ง นะ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า โอ้ ยี่สิบ ยี่สิบ Channel นะครับ จนถึง เจ็ดห้าหกจุดสี่ศูนย์ห้า นะครับ เมกะเฮิรตซ์เวลาใช้ก็ไม่มีอะไร ตอนนี้มันเปิด group B อยู่ใช่ไหมสัญญาณมันขึ้นเต็มเนี่ย ผมก็แค่ ถ้าเกิดว่า group B ที่ตัวรับ ผมตั้งไว้ที่ ห้า นะครับ แล้วผมกดเซตนะครับปุ๊บ เสียงก็จะหายไปนะครับ ทีนี้มาดูตัวส่งกันบ้างนะครับ นี่ตัวส่งเล็กน่ารักจังเลย ชอบว่ะ กดบวกไปเรื่อยๆก่อนนะครับ กดบวกไปเรื่อยๆก่อนเพื่อเราจะได้เซตนะครับปุ๊บ มาที่ Channel Setting เนี่ย กดเซตค้างนะครับปุ๊บ เราก็ต้องไปตั้งให้มันตรงกับ Channel ที่เขามีให้นะครับ ก็คือ ศูนย์ห้า ให้มันตรงกับตัวรับอะแล้วกดเซตปุ๊บเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ตัวรับตัวส่งก็คือเชื่อมต่อกันแล้วนะครับ หากันเจอเสียงก็จะเข้าแค่นั้นเอง ตอนใช้ก็ตั้ง backlight mode นะครับ ตั้ง on ได้ off ได้ ให้มันประหยัดแบตก็ปิดก็ได้นะครับ ใช้ infrared match ก็ได้นะครับ mic gain ตอนนี้ตั้ง default อยู่ที่ ศูนย์ห้า นะ ผมใช้ ศูนย์ห้า ประจำนะครับ Input ไมค์ตรงนี้สามารถเปลี่ยนเป็น line in ได้ ถ้าเกิดใครอยากจะเปลี่ยนก็กดเซตค้างนะครับ แล้วเปลี่ยนเป็น line in แค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้ตอนนี้ก็คือเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณอยู่ line in ตอนนี้เสียงไม่เข้านะครับ เสียงไม่เข้าเลยนะครับ คุณต้องเปลี่ยนเป็น mic in นะเนี่ย mic in ที่ตัวส่งนะครับ เปลี่ยนเป็น mic in นะครับปุ๊บเสียงถึงจะมานะครับ mute key ใช้อ่าไอ power setting เป็น high ไปอ่ะ group B นะครับเซตเป็น group B จริงๆมันจะเซตเป็น group A หรือ group B ก็ได้นะครับ มีสองกรุ๊ปนะครับ ตอนนี้เป็น group B อยู่ เรียบร้อยจบใช้ง่ายแค่นี้เอง ตั้งให้มันตรงกัน ทั้งตัวรับตัวส่งก็คือเสียงเข้า ส่วนตัวรับเนี่ยก็ตั้ง volume ได้นะ volume ก็คือเสียงที่มันจะเอาออกไปให้เราฟังนะครับอ่ะเนี่ยก็มาเอา volume ได้นะครับ อันนี้ที่ group B group A group B ก็ตั้ง volume ไม่เท่ากัน ผมเอากล้องมาตัวหนึ่งนะครับ ติดเข้าไป ตัวนี้ เอส ห้า นะครับ ตรงนี้มันมี hot shoe ใช่ไหมคุณจะติดแบบแนวตั้งตรงแบบนี้ก็ได้นะครับ แนวตั้งตรงแบบนี้ก็ได้ หรือถ้าคุณรู้สึกว่าตั้งตรงแล้วเออมันมันเขยื้อนไปข้างหลังมากไปนะครับ คุณจะติดเฉียงไว้แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ เฉียงแบบนี้ก็ได้ เนี่ยแบบนี้ก็ได้ เหมือนกัน เวลาเสียบนะครับ เสียบเข้าพอร์ตไมค์อย่าเสียบเข้าพอร์ตหูฟังนะ แยกให้ถูกนะครับ ไมค์นะครับ ไมค์ in นะ ปั๊บ เรียบร้อย อ่ะผมติดไมค์หนีบปกเสื้ออีกอันหนึ่งนะครับปุ๊บ ติดไว้ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวจะอัดเสียงให้ดู อ่ะ อันนี้เป็นเสียงจากไมค์ built-in นะครับ ของ Panasonic Lumix เอส ห้า Mark ทู นะครับ ตั้งอยู่ห่างจากผมประมาณ หนึ่ง คืบ หนึ่ง แขน หกสิบ เซนประมาณนี้ เสียงก็จะก้องๆตามปกตินะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เสียบไมค์นะ ผมเอาไมค์ติดไว้ก็จริงนะ แต่ว่าสายไม่ได้เสียบเข้าแจ็คไมค์นะครับ อันนี้ให้ฟังเสียงจากกล้องก่อน มันก็จะก้องๆอยู่แบบนี้ ถ้าเกิดว่าอยู่ห่างลุกขึ้นยืนหันซ้ายหันขวาหันหน้าหันหลัง มันก็จะไม่ชัดตามปกติของไมค์ built-in มันก็จะรับสัญญาณแค่ เอ่อหน้าตรงนะครับ ถ้าจะไมค์ built-in ให้มันชัด เราก็ต้องแบบขยับไมค์เข้ามา ขยับกล้องเข้ามาใกล้ๆอย่างเงี้ย มันถึงจะเริ่มชัด แต่หน้าเราก็จะเต็มเนี่ยอยากถ่ายไกลๆแล้วให้เสียงชัดตลอดแม้ว่าเราจะหันหลังอย่างเงี้ยเราก็ต้องใช้ไมค์ wireless นะครับ อ่ะ ดังนั้นเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะให้ฟังเสียงของ UwMic สิบสอง Mini ปึ๊บ ส่วนนี้เป็นเสียงจาก Saramonic UWmic สิบสอง Mini นะครับ นี่อยู่ตรงนี้เลย ซึ่งเช็คง่ายๆก็คือเกาไมค์ มันก็จะมีเสียงฟุดฟัดฟุดฟัดนะครับนะเห็นไหมพอเป็นไมค์ wireless ปุ๊บเราขยับซ้ายขยับขวาเราหันหลังมันก็ยังชัดอยู่เหมือนเดิมมันก็ใช้งานง่ายติดอยู่กับปกเสื้อเสียงก็ดังเท่ากันตลอดก้มไปก้มมาก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับหันหลังก็ยังชัดนะครับหันกลับไปก็ยังชัดขยับเข้ามาก็ชัดนะครับขยับออกไปก็ยังชัดนี่คือเสียงของ Saramonic UWmic สิบสอง นะครับอ่ะหลักๆเอาแค่นี้ที่คือตัวที่หนึ่งทีนี้อีกตัวหนึ่งผมขอปิดตัวนี้ก่อนนะปึ๊บโอเค test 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 เปิดตัวที่สองครับตัวที่สองตัวนี้ก็คือติดกับตัว Saramonic UMic เอ็ม ทู นะครับอ่าเห็นไหมก็ได้ยินเสียงนะครับอันนี้เป็นไมค์ที่เอาไว้ยื่นไปยื่นมานะครับสมมุติว่าเออเรารู้สึกว่าถือแบบนี้แล้วมันเราจะต้องยกมือสูงอ่ะมันจะถือแบบนี้ทิ่มหน้าตลอดนะครับผมถือไว้ประมาณตรงเนี้ยมันเลยมันเลยปากใช่ไหมผมงอเข้ามาก็ได้อ่ะอยู่ประมาณตรงนี้ก็ได้สวัสดีครับผมไบค์จาก Asayhi Channel ครับ <laughs> มันก็น่ารักดีนะครับอ่ะตั้งไว้สมมุติว่าตั้งไว้เป็นสัมภาษณ์บรรยายตั้งไว้ตรงนี้เสียงโอเคไหมครับแต่แน่นอนมันรับเสียงมันก็รับอยู่ตรงนี้นะแต่มันก็ขยับไปขยับมากับตัวเราได้นะครับถ้าเกิดว่าผมหันหลังเสียงมันจะก้องเหมือนเดิมนะครับเฮ้สวัสดีครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนี่ก็ไม่มีอะไรแต่มันก็สะดวกเวลาเรายื่นของเรายื่นไปให้คุณป้าที่ตลาดหรือว่าไปให้กลุ่มนักเรียนสัมภาษณ์ทีละคนทีละคนทีละคนได้โดยที่ไม่ต้องใช้ไมค์ลาวลีเนี่ยหนีบปกเสื้อทุกคนทุกคนทุกคนนะครับแล้วก็เอาถือยื่นให้เขาไปเลยนะครับยื่นไปเลยแบบนี้จบนะครับก็โอเคนะเสียงก็ใช้ได้นะครับเนี่ยคือลักษณะที่เขาดีไซน์ออกมาให้ใช้นะครับของ UwMic สิบสอง Mini นะครับวันนี้อาจจะไม่ได้ละเอียดมากนะครับเพราะว่ามันจะเหมือนกับตัวที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับคือ UwMic สิบสอง นะครับไปย้อนดูกันได้นะครับแต่เดี๋ยวผมจะเอาออกไป test ข้างนอกแล้วก็เอาออกไปใช้งานให้ดูแล้วก็เดี๋ยวจะ test แบตเตอรี่ให้ดูครับต่อไปเป็นการ test ระยะนะครับของเจ้า Saramonic UWMic สิบสอง Mini ตัวนี้ตัวเล็กน่ารักมากคือตรงนี้อยู่กลางเมืองนะครับสวนจุฬาร้อยปีนะครับคลื่นนี้เป็นคลื่น UHF คลื่นวิทยุนะครับถ้าเกิดว่ามันมีสัญญาณแทรกมันจะไม่ได้ขาดแต่มันจะดังซอกแซกซอกแซกซอกแซกในนี้จะให้ดูทั้งคุณภาพเสียงเสียงบรรยากาศแล้วก็ระยะเดี๋ยวผมจะเดินไปสุดหัวแบบไม่เห็นเลยอ่ะดูที่ว่ามันไกลขนาดไหนนะครับถ้าเกิดว่ามันมีเสียงซอกแซกซอกแซกก็ตามนั้นมีสัญญาณรบกวนปรับไปตอนนี้เสียงก็น่าจะชัดอยู่นะครับเดี๋ยวผมไปก่อนสวัสดีครับหนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด เก้า สิบหันหลังหันข้างแบบนี้ยังโอเคอยู่ใช่ไหมผมใส่ไมค์เอาไว้ในกระเป๋านะไมค์อยู่ในกระเป๋านะครับตามสเปคมันคือเท่าไหร่สี่ร้อยเมตรหรือเปล่าผมจำไม่ได้น่าจะประมาณนั้นอ่าเดี๋ยวผมเดินไปก่อนแล้วกันอืม test สวัสดีครับหนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด เก้า สิบเอ่อ UWMic สิบสองเนี่ยเขาบอกว่าใช้ได้ประมาณห้าชั่วโมงห้าชั่วโมงก็ค่อนข้าง สั้นกว่าเดิมอ่ะน้อยกว่าเดิมอ่ะตัวเก่ามันได้แปดมั้งแปดชั่วโมง นะครับอันนี้ผมอยู่ห่างมาที่สวนจุฬาร้อยปีเนี่ยก็ห่างมากนะครับแต่ว่า น้องๆยังยกมือให้สัญญาณว่ามันยังโอเคอยู่นะครับโอเคอยู่โอเคอยู่ก็โอเคอยู่นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีน้องๆนักศึกษามานั่ง นอนแบบ พักผ่อนนะครับ ซึ่ง ตั้งผมเห็นตั้งแต่บ่ายตอนนี้บ่ายสามครึ่งนะซึ่งบ่ายสามครึ่งนี่เป็นอะไรที่ ร้อนมาก แต่ตรงนี้มันโล่งไงมันโล่งแล้วมันเงียบมันก็เลยแบบน่ามานั่ง แล้วเวลาผมมาถ่ายภาพอะไรที่เนี่ยคือมันสวย เพราะว่ามันโล่งมันเห็นโอเค ครับผมว่าผมรีบเดินดีกว่าผมวิ่งละ ผมวิ่งละ สวัสดีครับหนึ่ง เอ่อถ้าไม่ได้เนี่ยโบกมือกากบาทให้หน่อยถ้าถ้าถ้าขาด ถ้าขาดกากบาท เอาจริงนะมองไม่เห็น มองไม่เห็นเลยมองไม่เห็นน้องหินแล้ว สวัสดีครับ ตอนนี้เป็นเสียงจาก UwMic สิบสอง นะครับ ผมเห็นน้องน้องหินภาพมันซ้อนกับต้นไม้มันก็ไม่รู้ว่ามือ หรือต้นไม้ ผมวิ่งไปที่อเมซอนละ สวัสดีครับหนึ่งสองสามสี่เก้าสิบอ่ะตรงนี้ผมอยู่ข้างล่างละ ตรงลานหิน ไม่เห็นอะไรน้องหินแล้วน้องหินบอกว่าไม่ไม่ไม่เห็นแล้วโอเค ผมเดินกลับก่อน สวัสดีครับหนึ่งสองสี่ห้าเจ็ดเก้าสิบโอเค เฮ้อระยะสัญญาณจะประมาณนึงนะอ่ะเดี๋ยวผมเดินกลับเข้าไป กำลังวิ่งกลับเข้าไปครับ ไอ้ระหว่างวิ่งกลับเนี่ยผมก็เหยียบเหยียบน้ำ ตอนนี้ได้ยินยัง ได้ยินยังสวัสดีครับ มาแล้วเนี่ยได้ยินยัง สวัสดีครับ มาแล้ว มาแล้ว เมื่อกี้สัญญาณขาดไปใช่ไหมอ่าโดน เขาเรียกว่าอะไรวะเนื้อดินบัง เนื้อดินบังนะครับกระกระพริบนิดหน่อย โอเค อ่ะ โหลว่าว่าไงเห็น จริงเหรอพอละ ไม่ไม่เอาไปกว่านี้ละคุณเหนื่อยละ <laughs> เราหยุดกันแค่นี้ ใช้จริงแม่งกูไม่ไปไกลไกลไกลกว่านั้นละเพราะสถานการณ์อื่นนะครับ สถานการณ์อื่นเนี่ยเราไม่ได้อยากไปไกล เราแค่อยากอยู่ใกล้ๆแล้วแน่นๆที่เหลือก็แค่ ไปอยู่ในที่สัญญาณที่มันหนาแน่นแค่นั้นเอง เราไม่ได้อยากไปไกลเออเราแค่อยากได้อยู่ใกล้ๆแล้วสัญญาณแน่นๆแค่นั้น อันนี้เหมือนมาเทสให้ดูแบบ เออคร่าวๆเฉยๆว่าขนาดนี้ก็ยังได้ยินเสียงอยู่นะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับอันนี้เป็น UwMic สิบสอง Mini ตัวใจ สวัสดีครับผมไว้จาก Channel ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณสี่แยกห้าแยกช่องนนทรีนะครับคือตรงสะพานลอยฟ้าตรง บี ที เอส ช่องนนทรีที่ที่สัญญาณรบกวนจะเยอะที่สุดนะครับเยอะมากนะครับแต่ว่าบริเวณนี้ตอนนี้มันดูคับแคบนิดนึงเขาปิดปรับปรุงเขาปรับปรุงรอบด้านเลยยังกับผมอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะฮะแต่ตรงนี้คือช่องช่องนนทรีจริงๆนะครับที่เดิมที่สัญญาณรบกวนบ่อยๆซึ่งปกติผมก็จะเทสจากสุดนี่ไปสุดนู่นแค่นั้นแหละอ่ะแล้วเดี๋ยวเดินกันดูง่ายๆนะครับโดยผมจะหันหน้าหันหลังเอานะสวัสดีครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะเสียงยังได้ยินชัดไหมตอนนี้ผมถืออยู่สองไมค์นะครับเกาไมค์ไปด้วย สวัสดีครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสมมติเดินหันหลังเลยอ่ะ หันหลังนะครับ test สวัสดีครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สัญญาณดีมากเยี่ยมไม่มีอะไรรบกวนเลยนะครับ สวัสดีครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมีไหม ยังโอเคอยู่ยังชัดอยู่ เกาไม้ได้ยินตลอด test สวัสดีครับหนึ่งสองสามโทษทีนะเกาแรงหน่อยนะ สวัสดีครับหนึ่งสองสามอ่ะจนสุดทางเดินละมาอยู่ตรงนี้ละเป็นไงครับยังดีอยู่ดีอยู่เฮ้ยจริงปะเนี่ย อ่ะคงไม่ไปมากกว่านี้แล้วเพราะไปมากกว่านี้ผมจะ หายหัวลงไปแล้วนะครับอ่ะไปอีกหน่อยก็ได้ test สวัสดีครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเป็นไง อ้าวดีอยู่ อ่ะตรงเนี้ย ดีอยู่ อันนี้ไม่ดีละ โอเคอ่ะกลับไป ก็คือมันอยู่ต่ำอ่ะต่ำก็คือโดนพื้นบังนะครับ อ่ะตรงนี้คือดีใช่ไหม โอเคครับงั้นนี่ก็เป็นสัญญาณที่ดี ดูกันไปยาวๆเลยนะครับผมเดิน อยู่ตรงแยกช่องนนทรีตรงนี้ ซึ่ง ก็เป็นที่ที่คนเขาเดินผ่านไปผ่านมาพงผ่านเป็นที่ที่สัญญาณรบกวนเยอะที่สุดนะครับ เกาใหม่ อันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนคลื่นเลยนะปกติถ้าเกิดเจอสัญญาณชนเราจะเปลี่ยนคลื่นนะครับ อันนี้มันเป็นสัญญาณ UHF นะครับซึ่งก็ค่อนข้าง แรง และไม่ชนโชคดีที่ไม่ชนถ้าชนก็แค่เปลี่ยนคลื่นแค่นั้นเอง อ่ะ test สวัสดีครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สรุปว่าดีงาม มีแค่ตรงปลายๆใช่ป่ะที่ไม่ดีก็คือต่ำลงไปก็คือโดนพื้นบังนั่นแหละ ก็จะมีตอนเดินกลับมามีหลุดๆนิดหน่อยนะครับก็พยายามมอนิเตอร์หูฟังแล้วก็ลองเปลี่ยนคลื่นดู อ่ะประมาณนั้น ต่อไปเดี๋ยวไปดูผมเอาไปใช้ที่โชว์รูมนะครับของ Manfrotto ของ Fifine ของ Advanced Photo System อ่าของ Advanced คือเขาอยู่แถวแถววงเวียนใหญ่นะครับก็เอาไปใช้มาเดี๋ยวลองดูเสียงกันครับ ต่อไปจะเป็นวิธีถ่าย insert นะครับร้านค้าหรือโชว์รูมถ้าเกิดว่าเรามีร้านค้าจัดสวยงามแบบนี้ตอนนี้เราอยู่ที่ช็อปหรือว่าโชว์รูมของ Manfrotto นะครับ Manfrotto ของ Advanced Photo System อ่าจริงๆมันนอกจาก Manfrotto ที่เป็นขาตั้งกล้องแล้วก็จะมีกระเป๋ามีการ์ด capture มีไฟมีไมค์ต่างๆเต็มไปหมดนะครับอ่ะทีนี้ส่วนอื่นของโชว์รูมนะครับมันก็จะมีพวกกระเป๋านะครับแล้วก็มีโซน LiveStream อ่ะ มีโซนต่างๆเนี่ยที่เขาจัดเนี่ยมีโซนไมค์มีโซนไลฟ์แล้วก็ มีโซนที่เป็นขาตั้งของ Joby ด้วยนะครับไอโซนพวกเนี้ยเราเก็บภาพกว้างโดยใช้ gimbal ได้อ่ะทีนี้ก็เหลือไม่กี่มุมละที่พอจะเขยื้อนได้โดยใช้ gimbal นะอันนี้ผมเก็บ gimbal ให้หมดก่อนนะครับ เราค่อยมืออ่ะอย่างเช่นอันนี้อันนี้เอาไงดี ถ้าเกิดว่าเราตั้งตรงมันก็จะเป็นแบบนี้เลื่อนเข้าเลื่อนออก กดไม่ค่อยสวยหรือสวย เมื่อกี้จบ part ของ gimbal ไปแล้วนะครับ ก็ได้ footage แบบนั้นมา เราก็เอามาตัดเลือกจะสังเกตว่ามันจะนุ่ม smooth อ่ามัน smooth โดย gimbal อยู่แล้ว แต่พอเป็น โฟร์ เค slow motion มันก็มีช่วงเวลาให้เราตัดใช้ได้เยอะมากขึ้นเออมัน slow ได้มากขึ้นอ่ะแล้วก็ยังได้ภาพที่คมชัดอยู่นะครับอ่ะทีนี้เรามาถ่ายเจาะที่ซุ้มขาตั้งกันก่อนนะครับ อันนี้ใช้มือได้ เอาแค่ตรงนี้ก่อนแล้วกันอ่ะตรงนี้มาจะถ่ายเสยขึ้นไปนะครับ แล้วก็ซูมเข้าไปนิดหน่อย ประมาณนี้มืดไปนิดนึงใช่ไหมอ่ะปรับเพิ่ม ไอ เอส โอ อันนี้คือในโซนของขาตั้ง ทีนี้คุณก็จัดองค์ประกอบภาพเอาครับ เหมือนถ่ายภาพนิ่งอ่ะ ถ้าถ่ายภาพนิ่งเราก็ดูองค์ประกอบภาพเอา สมมติอย่างเงี้ยอ่ะข้างหลังมัน over ไม่สวยใช่ไหมเอามุมนี้แล้วกันอ่ะแสงเข้าแล้วก็มี bokeh แต่ว่าฝั่งนี้มันค่อนข้างรกใช่ไหมครับเอาเอาฝั่งนี้แล้วกันอืมกดนิดหน่อย แล้วก็แพนจากซ้ายไปขวา แบบนี้ก็ได้เออเหมือนถ่ายภาพเหมือนถ่ายสินค้า แต่ว่าแค่เรากดถ่ายวิดีโออ่ะเนี่ยถ่ายแป๊บเดียวก็จะหมดไปแล้วนะครับ ก็คือบางทีเรา pan ไปมุมเดิมมันก็เบื่อเบื่อบ้างนะครับ เราต้อง pan ซ้าย pan ขวาเปลี่ยนบ้างอ่ะสมมติว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบเนี้ย คุณอาจจะ pan จากล่างขึ้นบนอ่าหรืออาจจะ pan จากบนลงล่าง แต่มันต้องหาที่จบอะสมมุติว่าคุณดูรอบๆแล้วจบตรงไหนดีนะอ่ามันมีโลโก้อยู่ตรงนี้ คุณอาจจะ pan จากข้างล่างเนี่ยที่แคมหนีบตรงเนี้ยปื๊ดแล้วก็หมุนขึ้นไปปื๊ดนี่จบที่โลโก้ตรงนี้ก็ได้นะครับ มันก็สวยดี ต่อไปการเอาไปใช้นะครับ เรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยใช้กับชาร์จผลเป็นยังไงอ่ะผมลองตั้งให้ดูแล้ว ถ้าเกิดใช้นะครับ เปิดคู่กันนะครับ เปิดเสียงรับเสียงตามปกติเลยนะครับ ตัว ที เอ็กซ์ จะหมดก่อนตัว Transmitter คือตัวส่งนะครับ จะใช้ได้ หก ชั่วโมง ยี่สิบเจ็ด นาทีนะครับ ส่วนตัว Receiver นะครับ จะหมดช้ากว่า จะใช้ได้ เก้า ชั่วโมง สี่ นาทีนะครับ มีความรู้สึกว่าเออถ้าเกิดว่าไปใช้คนเดียวอย่างเงี้ยไอตัวที่ สอง ก็ไว้สำรองได้ แต่ตัว อาร์ เอ็กซ์ ก็จะหมดก่อนอยู่ดี ดังนั้นก็สามารถเสียบ power bank ยู เอส บี Type C ใช้ไปชาร์จไปได้ ทั้งตัวรับตัวส่งเลยนะครับ สรุปว่าตัวส่งเนี่ยใช้ได้ประมาณ หก ชั่วโมง ตัวรับใช้ได้ประมาณ เก้า ชั่วโมง ส่วนถ้าเกิดว่าแบตมันหมดไปแล้วนะครับ เราจะเอาไปชาร์จนะครับ ชาร์จนานไหม ชาร์จคู่นะครับ ใช้สายชาร์จธรรมดาเลยต่อจากปลั๊ก ยู เอส บี Type C ธรรมดานะครับ ตัว อาร์ เอ็กซ์ เนี่ย สี่ ชั่วโมงเต็มนะครับ สี่ นาที สี่ ชั่วโมง สี่ นาทีเต็มนะครับ ส่วนตัว ที เอ็กซ์ ใช้เวลา สอง ชั่วโมง สี่สิบสี่ นาทีเต็มนะครับ ถ้าเกิดว่าเทียบกับแบตตัวเก่าของรุ่นพี่ที่เป็น UwMic สิบสอง เนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดตัวนั้นใช้ได้ประมาณ สิบ กว่าชั่วโมงนะครับ สิบสอง ชั่วโมงมั้งตัวรับอ่ะ ส่วนตัวส่งเนี่ยใช้ได้ประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมงได้ ขนาดเล็กลงมันก็จะแบตเตอรี่ใช้ได้น้อยลงนะครับ อันนี้เป็นเรื่องปกติอ่ะมาถึงช่วงสรุปนะครับ จริงๆเจ้าตัวนี้ไม่ค่อยมีอะไรให้พูดถึงสักเท่าไหร่ สิ่งที่ อัปเดตการเปลี่ยนแปลงก็คือเขาใช้เทคโนโลยีใหม่ที่ทำให้ได้ประสิทธิภาพเท่าเดิมนะครับ หมายถึงว่าการรับส่งสัญญาณ แล้วก็คุณภาพของเสียงเท่าเดิม ในขณะที่เล็กลงนะครับ แต่แบตเตอรี่นี่ก็คือเล็กลงไปด้วยนะครับ ก็คือใช้ได้น้อยลงจากประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมง เหลือประมาณ หก ชั่วโมงนะครับ หายไปประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง โอเคไหม พอไหม ถ้าเกิดว่าพอก็จบนะครับ ซื้อตัวเล็กไป แต่ราคาแพงขึ้นนะ ราคาแพงกว่าพันหนึ่งนะครับ จากตัวเก่านะครับ แต่มันก็เบาลงด้วย พอเบาลงนะครับ พอมาอยู่บนหัวกล้องแบบนี้ เออ มันรู้สึกได้ มันจะรู้สึกได้ตอนเวลาที่เราถือนานๆ แล้วก็ตอนที่เราพกพา ผมเป็นคนสวมเสื้อคลุมใช่ไหม เสื้อคลุมของผมมันจะมีกระเป๋าเนี่ย พอพกไอ้ตัวเล็กเนี่ยคือชีวิตสบายเลยนะครับ สบายเลย สบายกว่าเยอะเลย และต่อให้ตัวไหนมันจะหมดนะครับ ยู เอส บี Type C เนี่ยสามารถเสียบ power bank ใช้ไปชาร์จไปก็ได้นะครับ แต่ไม่แนะนำให้เสียบจากไฟตรงบ้าน คือเสียบปลั๊กต่อไฟตรงเนี่ยบางบ้าน ground ไม่ดีเสียงมันจี่นะครับ สัญญาณมันเป็นสัญญาณคลื่นวิทยุ UHF นะครับ ถ้าเกิดว่าไปตรงไหนแล้วมันเกิดชน แนะนำให้เปลี่ยนไล่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ จนมันไม่ชน มันถึงให้พอร์ตหูฟังมาด้วยเพื่อเราจะได้มอนิเตอร์เสียง เรามอนิเตอร์เสียงที่ตัวไมค์อย่าลืมตอนถ่ายงานก็มอนิเตอร์เสียงที่ตัวกล้องด้วยนะครับ ตัวส่ง สอง ตัวนี้มันสามารถเปลี่ยนเป็น line in ได้นะครับ เราสามารถรับเสียงเครื่องมิกเซอร์หน้างานดนตรีเนี่ย แล้วก็มาไว้ที่กล้องของเราที่ถ่ายอยู่ข้างหลังงานนะก็ได้ เราก็แค่ไปเปลี่ยนตรงนี้เป็น line in แค่นั้นเองก็ทำได้ Saramonic เนี่ยขึ้นชื่อว่าให้ของแถมมาเยอะมากๆนะครับ เยอะที่สุดเลยนะครับ สายแปลงมีให้ครบ เอ็กซ์ แอล อาร์ มีให้ครบ ที่กันลมลาวาเลียคลิปหนีบ หัวไมค์สำรองมีให้ครบทุกอย่างนะครับ ราคาเจ้าตัวนี้ย้ำอีกทีนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะ ประกันศูนย์ สอง ปี The Digital เอส ซี เอ็ม นะครับ แต่ว่าหาซื้อได้ที่ร้าน Zoomcamera นะครับ หาอะไรไม่เจอลองไปหาที่ร้าน Zoomcamera ได้ครับ ส่วนที่ชอบที่สุดของผมเจ้าตัวนี้แน่นอนมันก็คือขนาดที่มันเล็กนะครับ แล้วก็ผมชอบไอตัวอุปกรณ์เสริมที่เขาแนะนำมาให้เนี่ยก็คือ UwMic เอ็ม ทู นะครับ ตัวนี้ซื้อเพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ จริงๆมันก็ราคาพอๆกับไมค์ลาวาเลียเนี่ยแหละ ไอ้ไมค์ลาวาเลีย ดี เค สาม เอ็ม เป็นไมค์คุณภาพนะ ไอ้ตัวนี้ซื้อแยกก็ สองพัน กว่าบาทถึง สามพัน กว่าบาทนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แต่ที่เขาแถมมาให้นะครับ ส่วนนี้ก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ก็โอเคนะ ดูเป็น solution ที่เนี่ยน่ารักดีนะครับ พับเก็บได้ด้วย เป็นเหมือนเป็นจะงอยของเอเลี่ยน เฮ้ย ใช้ได้ เออ หน้าตามันอาจจะดูแปลกๆหน่อย แต่ว่ายุคนี้แล้วใช้ได้หมด เรื่องของระยะสัญญาณวิธีการใช้งานและรายละเอียดอื่นๆเนี่ยมันจะเหมือนกับรุ่นพี่ของมันเลย ยู ที วี สิบสอง ไปย้อนดูกันได้นะครับ อันนี้มันเป็นตัวที่เป็นโมเดลเพิ่มเติมนะครับ เอามาเล่าให้ฟังมาใช้ให้ดูนะครับ มีขายแล้ว อ่ะ คลิปวันนี้จบแต่เพียงเท่านี้ ใครมีคำถามอะไรสงสัยคอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับ ไปแล้วทุกคน สวัสดีครับ